สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเหยื่อ Minnow ตัวเล็กๆนะครับ ก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะครับไซส์ก็ประมาณ6เซนเบ็ดที่ใช้เป็นกามาเบอร์4นะครับ F314 นะครับเบอร์4ได้ที่ใช้เป็นสีขาวนะครับ นี้ด้ายที่ใช้เนี่ยผมใช้เบอร์210นะครับเบอร์ใหญ่หน่อยอย่างแรกนะครับผมจะใช้ ขนตัวนี้นะครับ Yak Hair นะครับ มันจะมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ แบ่งมานิดนึงครับ ทีนี้มันยาวใช่ไหมครับเรา ทบครึ่ง เราก็ตัดทำ2ครั้งนะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือสั้นแค่นี้นะครับ เราก็แบ่งออกมานิดนึงครับ ก็พันลงไปครับเป็นหาง ดึงให้แน่นนิดนึงนะครับ แล้วก็พันทบกลับมาแล้วก็รัดไว้ครับ เราก็ทากาวก่อน ทีนี้เราก็พัน มาด้านหน้าครับ เราเว้นนะครับไปนิดนึงก่อนถึงตัวห่วงเบ็ดนะครับทีนี้เราก็จะเอาขน แบบเดียวกันนะครับเมื่อกี้แต่ว่าเป็นสีเขียวนะครับ ทำเหมือนกันครับผม ทีนี้ดึงมานิดนึงครับแล้วก็ ขนบางเส้นส่วนใหญ่มันจะเท่ากันอยู่นะครับเราก็ ดึงตรงกลางให้มันเป็น taper นิดนึง นะครับ เราก็ใส่ไป ตรงที่เราหยุดได้ไว้เมื่อกี้ครับ ใส่ไปอย่างนี้ก่อนนะครับ เราก็เอาสีขาวที่เราตัด ไว้ครับ ทำเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการ ตลบขนมันกลับอีกด้านนะครับ เราก็รัดไว้ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่กาวนิดนึงครับ ในนี้ผมพันปูพื้นไว้นิดนึงครับเพื่อที่ เวลาเราใส่ขนตัวสุดท้ายเนี่ยเวลาทำหัวมาแล้วหัวมันจะ ได้ไม่หมุนกับแกนเบ็ดนะครับ มันจะได้แน่นขึ้นทีนี้เราก็เอาขนตัวเดิมนะครับ สีเขียวเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกันครับดึงเป็น taper แต่ทีนี้เนี่ยปกติเราแบ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยผมจะแบ่งด้านหน้าเนี่ยครับให้เหลือน้อยหน่อยนะครับ สังเกตว่ามันไม่ได้ครึ่งเดียวนะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สัก เอาเป็น 60-40 ก็ได้ครับ พันไว้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับสีขาวเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านิดเดียวไม่ต้องเยอะนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตลบขนไปด้านหลังเหมือนเดิมครับ ถ้าได้มันตีเกลียวเราคลายได้มันออกให้มันเป็นลักษณะเส้นแบนนะครับ ตัวปมตรงที่เราพันตรงหัวมันจะได้ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วพอมันเป็นเส้นแบนมันเรียบมันก็จะติดสติกเกอร์ตาได้ง่ายนะครับผมจะใส่แฟลชเป็นแถบข้างนะครับ สองฝั่งนี่ผมจะใช้ ตัวนี้ครับ มันจะเป็น ลักษณะแบนนะครับเหมือนเกล็ดปลานะครับ เป็นลายๆอย่างนี้นะครับ เส้นมันจะใหญ่หน่อยนะครับ จริงๆมันก็มีเส้นเล็กด้วยแหละแต่ว่าเอาเส้นใหญ่ดีกว่ามันจะได้แบบ เป็นทรงอยู่ข้างตัวเหยื่อนะครับ นี้เราใส่ ไปสองข้างก่อนครับ แล้วก็เราก็จะพับกลับมานะครับ ทีนี้เราก็จะจบเงื่อนแล้วครับ เราจบเงื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราเอากาวใส่สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันล็อกได้ไว้ ไม่ต้องเยอะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ใช้ ตัว UV resin ทำหัวมันอยู่แล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่สติกเกอร์ตาก่อนนะครับ ก็เลือกสีที่ต้องการได้เลยครับ ผมจะเอา UV เนี่ยครับ หยอดไปนิดนึงนะครับ สองฝั่ง แล้วก็ แปะไปคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ผมจะเลื่อนตำแหน่งมัน พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เอามือประคองไว้ครับ แล้วก็สอง แล้วมันก็จะติดอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอา UV หยอดเพื่อปั้นหัวมัน ทีนี้ผมจะทำจากข้างบนก่อนนะครับ เบื้องต้นเราส่องให้พอมันเซ็ตตัวก่อนนะ ต่อไปผมจะใช้ UV ตัว Red Ambulance นะครับ มันจะ เป็นสีฟลูออเรสเซนต์ที่สว่างเลยแหละ สีแดงนะ เอามาทำเป็น สีของคางปลานะครับ นิมก็จะใช้ ตัวไฟฉายส่องไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาทำ หัวอีฟ็อกซี่เพิ่มนะครับใส่ UV Resin ไปเพิ่ม สิ่งที่ควรทำนะครับคือการหยอดเคลือบตามันทั้งหมดนะครับ เพราะว่า มันจะได้เป็นตัว คุมไปทั้งหัวเลยนะครับเป็นคุมตัวตาเหยื่อไปทั้งตาเลยนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่มีโอกาสหลุดนะครับ แค่นี้เองแล้วเราก็ส่องไฟ รอบสุดท้ายให้ส่องให้ทั่วนะครับแล้วก็ให้นานหน่อย ทีนี้สุดท้ายเดี๋ยวผมจะตัดแต่งทรงของเหยื่อก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับเราก็จะได้ เหยื่อ มินนาวนะครับเป็นลูกปลาตัวเล็กๆก็ไปลองทำกันดูนะครับขนตัวนี้ก็ใช้ไม่ยากนะครับมัน เลือกสีที่ต้องการนะครับแล้วก็ใช้น้อยเลยครับตัวหนึ่ง ใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เหยื่อตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ